ก็สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับใน วันนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่คุณครูจะมา อธิบายข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ การเข้าระบบในการเรียนออนไลน์ นะครับในวันนี้นะครับซึ่ง คุณครูได้จัดทำข้อมูลเป็นข้อมูลออนไลน์นะครับให้นักเรียนได้เข้าศึกษาข้อมูลทั้งในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ปีที่ห้าปีที่หกนะครับ สืบเนื่องมาจากว่าในช่วงนี้นะครับสถานการณ์โควิดก็ ยังระบาดนะครับทำให้เรา ไม่สามารถที่จะมาเรียนออนไซต์ก็คือมาเรียนตามปกติได้นะครับ คุณครูก็เลยได้จัดทำ เป็น เขาเรียกว่าเป็นสื่อออนไลน์เนาะให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้โดยโดยด้วยตนเองนะครับ โดยใช้ Google Site นะครับในการ จัดทำเป็นฐานข้อมูลนะครับในระดับชั้นม สี่ ม ห้า ม หก ที่เรียนวิชาประวัติศาสตร์นะครับสังคมและก็หน้าที่พลเมืองกับคุณครูนะครับ สำหรับรายละเอียดนะครับที่นักเรียนได้ฟังคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับก็จะทราบถึงขั้นตอนนะครับการเข้าไปเรียนการส่งงานการสอบนะครับเก็บคะแนนนะครับหลังจากส่งงานเสร็จหลังจาก ที่ มีการอัปโหลดข้อมูลไฟล์งานเสร็จนักเรียนก็สามารถตรวจสอบนะครับ งานที่นักเรียนได้อัปโหลดลงไปได้นะครับส่วนขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนะครับกระบวนการจะเป็นอย่างไรก็ สามารถติดตามได้เลยนะครับ อุปกรณ์หลักๆที่นักเรียนจะต้องมีนะครับก็คือสมาร์ทโฟนนะครับก็คือโทรศัพท์ส่วนมากตามที่คุณครูได้สำรวจดูนักเรียนก็มีอยู่แล้วแหละสมาร์ทโฟนนะครับ อันที่สองก็คือนักเรียนจะต้องมี ไลน์ นะครับ ไลน์ นี้จะต้องเป็น ไลน์กลุ่มซึ่ง คุณครูได้จัดทำ ไลน์กลุ่มห้องเรียนให้แต่ละห้องเรียนแล้วนะครับซึ่งส่วนมากนักเรียนทุกคนนะครับประมาณร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นสมาชิกในไลน์กลุ่มอยู่แล้วนะครับ จากที่นักเรียนเห็นในหน้าจอโทรศัพท์ตรงนี้นะครับนักเรียนก็กดไปที่ไลน์กลุ่มนะครับ พอเข้ามาในไลน์กลุ่มเสร็จนะครับเดี๋ยวไลน์กลุ่มตรงนี้คุณครูจะ ยกตัวอย่างเนาะเอาสักหนึ่งห้องก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราหาห้องก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง อ่าเลื่อนไปเอาเป็นม ห้าทับหนึ่งก็แล้วกันนะครับ อ่าเจอแล้วนะครับห้าทับหนึ่งก็คลิกเข้าไปนะครับ ซึ่งคุณครูจะส่งลิงก์ตัวนี้นะครับ ไปให้ทุกชั้นทุกระดับที่เรียนกับคุณครูที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับ หรือนอกจากไลน์กลุ่มก็จะมีใน Facebook นะครับที่เป็นเฟซกลุ่มนะครับอ่านักเรียนจะเห็นภาพที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลิงก์นะครับที่เป็น Google Site นะครับที่คุณครูได้จัดทำฐานข้อมูล ให้นักเรียนได้เข้าไปทำงานส่งงานนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างไร นะครับ ติดตามดูอ่าโอเค เข้ามาในหน้านี้นักเรียนก็จะเจอว่า ห้องเรียนนะครับ ห้องเรียนออนไลน์ ห้องเรียนออนไลน์ภาคเรียนที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครูผู้สอนก็คือคุณครูโกวิท วันศรีนะครับ ทุกระดับชั้นทุกมที่คุณครูสอน จะอยู่ในลิงก์ ใน Google Site ตรงนี้ทั้งหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเลื่อนดูนะครับ เลื่อนลงไปดูคำอธิบายแต่ละอย่างเนาะ อ่าพอนักเรียนเลื่อนลงมาเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะเห็นหน้าจอตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการวิเคราะห์ผู้เรียนนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณครูได้ส่งลิงก์ นะครับ ไปให้นักเรียนได้ ตอบแบบสอบถามนะครับ แล้วก็สรุปออกมานะครับ อันนี้ตามรายละเอียดเนาะว่านักเรียนมีสามารถเข้าเรียนออนไลน์ได้ไหมนะครับ มีปัญหามีอุปสรรคตรงไหนในการเรียน อันนี้ก็สรุปออกมาให้ให้เห็นเป็นภาพชัดเจน เพื่อจัดเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนได้นะครับ อ่าพอเลื่อนลงมาสูตรนะครับ ก็จะมีชื่อบอกให้นักเรียนเห็นนะครับ บอกว่าช่องทางในการเข้าเรียนออนไลน์นะครับ อันนี้ก็คือห้องเรียนนะครับที่จะเข้าเรียนออนไลน์ก็จะมีตารางเรียนให้นะครับ และคุณครูก็จะนัดหมายตามตารางเรียนนั้น เดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูในห้องเรียนออนไลน์นะครับ ตรงนี้ก็จะใช้โปรแกรม Google Meet นะครับ Google Meet เข้ามาช่วยในการจัดการห้องเรียนออนไลน์ในตรงนี้นะครับ หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถที่จะขอเข้าร่วมกิจกรรมได้ ซึ่งตรงนี้ ห้องเรียนของเราไม่ได้เปิดนะครับ ก็คือปิด เนาะอันนี้ให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะครับขออนุญาตออกนะครับ งานเลื่อนลงมานะครับ อันนี้จะเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนภาคเรียนที่สองทั้งหมดนะครับ ที่เป็นตัวหนังสือสีเขียวๆ ตรงนี้นักเรียนก็ สามารถที่จะ เขาเรียกว่าเป็น สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ สามารถที่คลิกข้อมูลเข้าไปดูตรงนี้ได้ เนาะอ่ะหลังจากที่เราเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมานะครับ เลื่อนมาตรงนี้นะครับ ก็จะเห็น ตัวข้อมูลที่เป็นสีเขียวตั้งแต่ข้อมูลประวัติศาสตร์ม สี่ สังคมม ห้า นะครับ แล้วก็ ก็จะมีรายละเอียดนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้นะครับเป็นมาตรฐานตัวชี้วัดสรุปเนื้อหามีใบงานนะครับมีแบบทดสอบกลางภาคปลายภาคอันนี้คุณครูก็จะทำเป็นลิงก์ไว้ให้ดูอยู่แล้วนะครับ เราเรียนมไหนเราก็เลื่อนไปดูในตรงมนั้นนะครับที่เราได้เรียนนั่นเอง เนาะ อ่าเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็เลื่อนไปนะครับตรงนี้จะเป็นคลิปวิดีโอผลงานที่คุณครูได้จัดทำให้เรียนศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหลังจากที่เรา ทำงานเสร็จนะครับ คุณครูก็ให้ถ่ายเป็น ทำเป็นทำในสมุดทำในกระดาษเสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถที่จะถ่าย เป็นภาพ เป็นรูปภาพนะครับแล้วก็ส่งงานเข้าตอบกลับเข้ามานะครับก็มากดตรงนะครับการส่งงานตรงนี้ก็กดตรงลิงก์การส่งงานก็กดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าหน้าตาตรงลิงก์การส่งงานตรงนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ อ่าก็จะปรากฏเป็นภาพตรงนี้นะครับก็จะมีลงชื่อนะครับชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ระดับชั้นนะครับนักเรียนก็อ่านแล้วก็ลงข้อมูลวิชา เรื่องที่นักเรียนจะส่งนะครับเป็นเรื่องอะไรก็ส่งตามนี้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายมาแนบไฟล์ แนบไฟล์นะครับเสร็จแล้วก็ส่งนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วหลังจากที่เราส่งเสร็จแล้วแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า ข้อมูลที่เราส่งนั้น มันอยู่หรือเปล่าหรือมันไปหรือเปล่านะครับนักเรียนก็มากดดูตรงลิงก์ตรวจสอบการส่งงานนะครับอันที่หนึ่งนั่นเองกดเข้าไปนะครับ อ่าก็จะมีอันนี้คุณครูได้ สรุปนะครับสรุปการส่งงานตั้งแต่ม สี่ ถึงม หก เลยนะครับมีวันเวลา มีชื่อนามสกุลนะครับชั้นเลขที่ห้องนะครับเรื่องที่เราจะส่งวิชาที่เราจะส่งแล้วก็เลื่อนนะครับ ก็จะเป็นไฟล์อยู่ข้างหลังตรงนี้เนาะ นักเรียนก็เลื่อนดูตามรายชื่อนะครับ ก็จะไล่จากม สี่ ถึงม หก แสดงว่าถ้าส่งมาแล้วนะครับก็ตรวจสอบการส่ง ก็จะเห็นรายชื่ออยู่นะครับอยู่ด้านหลัง ตรงนี้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เป็นไฟล์ Word เป็นไฟล์ เจ พี จี นะครับก็ได้หมดตรงนี้รวมถึงคลิปวิดีโอนะครับตรงนี้จะเป็นคลิปวิดีโอเดี๋ยวลองดูกดเข้าไปดูสักหนึ่งตัวอย่างเนาะเป็นคลิปวิดีโอที่ มีนักเรียนส่งมานะครับตรงนี้ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอการนำเสนองาน ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ห้องเรียนปกตินะครับอยู่ที่บ้านก็สามารถจะนำเสนอผลงานได้เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับนี่เป็นผลงานของนางสาวปณิดาชัยงามครับ ลองดูนะครับ
คิดดีพูดดีทำดี สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปัญญาชัยงาม วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการปฏิรูปศาสนาค่ะ การปฏิรูปศาสนาเกิดขึ้นในศตวรรษที่ สิบหก
อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับที่นักเรียนได้ส่งชิ้นงานกลับมาคุณครูก็จะตรวจตรงนี้
มี
แล้วก็นำในส่วนตรงนี้นะครับไปเป็นคะแนนให้กับนักเรียนนะครับ ถึงแม้นักเรียนอยู่ที่บ้านนักเรียนก็สามารถส่งงานได้อ่ะมาดูงานนะครับที่เป็น ที่ถ่ายรูปส่งกลับมาว่าตัวงานจะเป็นยังไงครับโอเคครับประมาณนี้นะครับให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะครับ ก็จะได้ประหยัดงบประมาณเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ อ่าโอเค ทั้งหมดนี้นะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะเข้าไปในลิงก์ตรงนี้ได้ เข้าไปส่งงานตรงนี้ได้นะครับ สะดวกสบายใช้สมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็ส่งงานถ่ายงานส่งงานอะไรทำงานเสร็จก็ส่งมาได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถสอบแล้วก็ดูคะแนนตัวเองได้สำหรับในคลิปวิดีโอชุดนี้คุณครูก็คงต้องนำเสนอแล้วก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอชุดหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าคิดดีพูดดีทำดีสวัสดีครับ